โอเคนะขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BAIMAROV Channel อยู่กับผมBAIMAROVแล้วก็
ทีครับ
ที่อยู่ใน ROV ไหมครับ
อยู่ครับ
ก็มาเล่นกับคนใน ROV อีกแล้วฮะ ก็ที่ถามมาเล่นได้ไงเหรอครับ ผมมาบ้านเขาครับ โอเคครับ ไม่ทราบว่าจะได้ยินเสียงดังหรือเบา ฝนก็ตกอยู่แล้วก็ นั่นแหละครับ ไปที ถ้าเสียงทีเบาอาจจะ ถ้าเสียงทีเบาก็ขอประโทษด้วย ขอประโทษยังไงวะ ขอประทานโทษด้วยครับ
โด อย่างนี้ต้องโดด่า
วันนี้นะครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
วันนี้อยู่ในจิจิแพคของผมนะอีกแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ เราก็จะไปทำอะไรนะ
อ้าวจะไปรู้ไหมล่ะ
อะไรอะคิดไม่ออกอะจำตอนนั้นคิดว่าจะไปทำอะไร ลืมแล้วอะทีช่วยคิดหน่อยทำอะไรดี
วันนี้เราจะมา
อัน
ขุดแร่ครับ
อีกแล้วเหรอ มีอย่างอื่นไหม
ขยายพันธุ์สัตว์
อ๋อทำฟาร์ม
ใช่ครับ
นั่นแหละ ที่ไม้คิดอยู่ ที่ทำให้ไม้คิดออก
เอ้ยเปลี่ยนป้ายได้ไหมครับ เมย่าครับ
<laughs> ครับเปลี่ยนใช่ไหมครับ เป็นทีเนาะ
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ ได้ไหมครับ อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ปลูก
สำหรับการรับคำท้าบอกเกี่ยวกับตัวเอง10ข้อ ก็เดี๋ยวทำนะครับ คนอื่นก็ทำกันหมดแล้ว ไป ที
เนาะ
เราไปสร้างกันเถอะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย เราทำเหมือนพี่แท็กเคิล
ครับ
แล้วทีไปทำอะไรนะ
ปลูกไงปลูกมันโตแล้วไง
อ๋อเหรอ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยก็ได้มา เก็บไว้ในหีบ
เออ
เอ้ย เอาไปล่อ เอาไปล่อ ทำอะไรดี
รอแจ้
วัวไหมวัว แจ้มีแล้ว
ได้
เอาวัว อะ เอาในหีบไปเอาอันเนี้ยนะ ไปเอาข้าวมา ไปเอา
เขามีแล้ว
ข้าวเนี้ยนะ โอเค โอ้โห ไม่คิดจะกองจะเก็บอะไรเลยเหรอ
มาไหนวัว
หาดิ นั่นไง
ไหน
ทำฟาร์มก่อน
วัวตัวแรกเอาวัวตัวที่สองครับล่อครับ มาตามมานี่มามอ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 มันได้ยินไหม
<laughs> ว่าไงนะ
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะมืดแล้วอ่ะ
ก็ทำให้เสร็จสิ วัวมายังอะ
มาแล้วอ่ะ
นี่ดิเอาเข้ารูดิ
รูไหน
ที่ทำการบ้านยังอะ
ทำแล้วมั้ง เฮ้ยลงมานี่เร็วอ้าวคือ
ลงมาลง
ลงมาเร็วๆคุณสวยมีออร่า
อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเขาไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อนจะมาผสมพันธุ์กัน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อ๋อนี่
เดี๋ยวไปเอาบันไดก่อน
ครับแวบ เดี๋ยววัวมันก็ เดี๋ยววัวมันก็ ขึ้นได้ไหมฮะครับ
บันไดอันเดียว มันขึ้นไม่ได้หรอก
อ้าวผมตก
ฝนตกเหรอ
เปล่า
แต่ในชีวิต
ผมตก
แต่ว่าในชีวิตจริงอะ
ผมฝนตกแล้ว
ในชีวิตจริงมีฝนตกเลยครับ
เอ้ยเอาไฟมาปักหน่อยดีกว่ารู้สึกว่ามันจะมืดเกิน
อ้าวผิดนี่เอามาผิดอ่ะฮะ ฮะ ฮะ บันไดอันนึง อ้าวบันไดอ้าว
เฮ้ยมี creeper ระเบิดตรงหน้าเลย
โกหกกันนี่นะ ได้มาแล้วครับ ได้บันไดมาแล้ว แล้วหีบนี่เก็บมั่วเลย
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เอาชีวิตรอดมันต้องมีซอมบี้ดิโอ้โหซอมบี้ NPC เดี๋ยว
แสดงว่าแถวนี้มันจะมี NPC เปล่า
เฮ้ยไม่หรอกมั้งเอ้ยหรือว่า
ใช่ก็ไม่รู้สินะ
ย่อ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  เดี๋ยวใช้มอดแปลงร่างเลยเดี๋ยวรู้เลย
ครับ
โอเคครับ
จุ๊บนี่มันดูครับตอนนี้มันจู่จุ๊บกันจู่จุ๊บกันอยู่นะครับ
โอ้ มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่
อัพได้ลูกตัวใหม่มาแล้วครับโอ้
อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้
ผมได้ตายไปแล้วครับ
ที่ตาย ซอมบี้มันขึ้นไม่ได้เราต้องจัดการค่ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่ในมืดเลยครับมืดแล้วไปเกิดไหนอะ
โห มีลูกด้วยอ่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยลูกซอมบี้เอ้ยไอ้ลูก
ระวังตายนะ
ไอ้ลูก
ตายเอาไม่ตายนะผม
โอ้
กำลังไปช่วยอยู่
ไป มาว่าไปนอนกันเถอะ นอนไหม
ได้
ไปนอนกันครับ ไปครับ เดี๋ยวมานะครับ โอเคครับมาแล้ว
แล้วนอนได้แล้วนะ
เรานอนกันเถอะปุ๊บโอเคครับเราก็รอแล้วก็ตื่นเช้ามา
ส่วนผมนี่ก็ไม่ได้ลง texture pack เหมือนใบไม้เขานะครับ ก็เล่นแบบคลาสสิกคลาสสิกครับ
คลาสสิกเหรอครับ
ผมเป็นคนคลาสสิกครับ
คลาสสิกเป็นไงครับ
แบบว่าดั้งเดิมนะ ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับดั้งเดิม
ดั้งโด่งไหม
คนละดั้งครับ
อย่าเปิดนะ
สร้างดาบก่อน
โอเคครับ เราก็จะมาจัดการ creeper กันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องกินอาหารก่อน
เฮ้ย ไปที
เราต้องจัดการกินอาหารก่อน ถ้ามีเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ
คนอยู่บ้านเยอะนะครับ
อะไรวะ
คนอยู่บ้านเยอะนะ
หมายถึง
คนที่บ้านก็เยอะอยู่พอสมควรนะ
บ้านใครครับ
บ้านผมเองครับทีครับ
ตึนตึนตึน
ไปหาแก่มาผสมพันธุ์กันไหม
แกะต้องทำอีกฟาร์มหนึ่ง
มาเดี๋ยวทำเอง ของอยู่ที่ใบไม้หมดแล้วอะ เขาที่เขาทำอะ ที่เขาตายอะ
ตอนนี้มากินเนื้อซอมบี้ ไม่มันติดยา
เมื่อกี้นี้
Creeper สวัสดี creeper
ถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่
creeper โอเคครับ creeper นะครับตอนนี้ผมก็ได้ฆ่าไปแล้ว
ฆ่ามัน
นี่ดูทรายเลยไม้แต่งเอง
ครับเห็นตั้งนานแล้ว
เหรอ
อือฮึ
ดูดูดู ดูดู ต้นไม้มีให้ตัดข้างบนนะ
เนื้อแกะไม่มีเหรอ
เนื้อแกะ โทรศัพท์ยังไม่มีเนี่ยเนื้อแกะ
อ๋อมีแต่ในคอมใช่ไหม
ใช่เฮ้ย ตกใจ สวัสดี ใจ เราก็จะมาโอ้โหลูกซอมบี้ ยังไม่
ชั้นบนสุดนี่มีอะไรมีไม้ไหม
มีต้นไม้ให้ตัดครับ
โอ้โห
ชั้นบนสุดมีต้นไม้ให้ตัด งาซะดังเลย
ไม่เป็นไรไม่เลย
โอเคครับผม ผมว่าอันนี้ไหม เอาข้าวมาเยอะๆไหมผสมพันธุ์ไหม
เฮ้ยมีหมูอะครับ
เออครับครับเดี๋ยวค่อย
เรามีแครอทไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเหรอ
มี เอามาเดี๋ยวเขาเป็นคนปลูกเองมา
มีอันเดียวเอง
เออนั่นแหละเว
ที่ขยับมานั่งด้วย
ลาปลูกแล้วเราก็จะได้คืนมาไงอีก2 อัน
ครับ ทำไมเราต้องพูดครับด้วยครับ
เรา
มันเป็นสัญชาตญาณ เวลาอัดคลิป
ต้องมีมารยาทมันยาท
สวัสดี อยากกินหรือเอาไป อยากกินหรือโอ้ยโทษ
เฮ้ยทำไมมันคนแบบนี้
โทษโทษ โอ้ยอยู่นิ่งๆดิ
มีกระดูก skeleton ไหม
ผสมพันธุ์กันดิ
skeleton มีไหม
ออกลูกอ่ะ
มีกระดูก skeleton ไหม
กระดูก skeleton กระดูก skeleton เหรอ
ได้
ในบ้านมีมั้ง แล้วนี่ปลูกข้าวอะไรตรงเนี้ย
ปลูกแครอท
ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ต้องมีน้ำไง
ในน้ำ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ แล้วเหล็กหายไปไหน
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นครับ
<laughs> ครับครับครับ แจ้ แจ้ โอ้ออกไข่
มาผสมพันธุ์กันมาแล้วผสมพันธุ์
แกออกไข่บึ้ง ไม่เป็นไร
โอเค
ผสมพันธุ์นะครับตอนนี้ผสมพันธุ์ไปแล้ว
ผสมพันธุ์แล้วครับ เย้ได้ลูกแล้
โอ้โหได้รูปมาแล้ว เรามีมารยาทไหมเราไปแอบดูตอนเขาผสมพันธุ์กัน
ว
เอ้ยทำอะไรเนี่ยกระโดดกระโดด
เอิ่ม
<laughs> ออกอย่าให้แจ้ออกนะ
นี่ นี่ทำไมให้อาหารไม่ได้
ตัวเล็กห้ามให้
ทำไมให้ไม่ได้
โอ้ยโทษจะเปิดประตูเร็วเดี๋ยวแจ้ออก
ไม่ได้เอ็มหรอก
ไม่ได้เอ็ม โอ้โห
ไม่มีน้ำเลยเหรอ
แมงมุม น้ำเหรอตรงนั้นไงตรงซ้ายนั่นไง
โอเค
มันให้อย่างนี้ได้ปะ
ทำถังทำถัง
โอ้ย
เหล็กหายอ่ะ
ฮะ
เหล็ก
เหล็กหาย เหล็กหาย หรือว่าอะไรหาย
เหล็กเหล็กครับเหล็ก
นี่อ่ะตั้ง42 อันอยู่อีกหีบนึง จะเอาไปทำอะไร
โอ้อยู่นี่ว่ะทำถังไง
เฮ้ยทีโทรทัศน์เป็นไรอ่ะ
โอ้นะมันดับติดดับติดอะช่างมันเถอะ
มันมี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม้แล้วมันไม่เก็บเสียงเขาเข้าไปเหรอ
เก็บดิ มันมีถูก
Cocoa bean นี่มาจากไหนครับ เอามาจากไหน cocoa bean
อะไร cocoa bean
ก็ cocoa bean ก็เมล็ดครับ
อ๋อ
ที่ทำคุกกี้ครับ
ไม่รู้สิครับ เราก็ลงไปว่ายน้ำเล่นได้โอ้ย
โทษทีครับ
ทำอะไรกันนี่ ทำอะไรลือนี่ ทำสวนน้ำไหม
เอาเลยครับ เชิญครับ
เออ
ได้ข่าวมันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ทำได้ลงมอดไงเราเล่นนะ มันไม่มีมอดสวนน้ำซะหน่อย ถ้ามี
มีแต่มอดแปลงร่างทำดิ
มาแปลงร่างต้องมีกระดูก
จริงเหรอ
ใช่ แล้วมีกระดูกแล้วจะแปลงกลับมัน
เฮ้ยแครอท
แล้วกดแล้วจะแปลงกลับเป็นคนไม่ได้
เงียบ เงียบ
โอเคเดี๋ยว อะไรอะ เราสร้างสวนน้ำกันดีกว่าที
มา
ช่วยกันสร้างนะ
โอเคได้เลย
เอาสไลเดอร์แบบไหนทีสูงๆไหม
แล้วแต่ นี่มันเซิร์ฟของใบไม้นะ
อ๋อเซิร์ฟของผม
ใช่
ก็แล้วแต่ผม
ทำอะไรก็ได้ครับ
ก็คือคุณจะทำ TNT ใช่ไหม
ระเบิดเลยครับ ไม่ใช่ ล้อเล่น
คุณทีนี่เป็นคนยังไงครับเนี่ย
คนหล่อ แล้วล้อเล่นครับ
หล่อจริงเปล่า หล่อจริงเปล่าหล่อจริงเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเม้นดูครับว่าคุณทีจะหล่อไม่หล่อ แต่ไม่เห็นหน้าไงลองเดาดูลองเดาดู เดาอะเม้นเดา คลิปนี้นะครับเราจะเอาประมาณ1วันนะครับ เอาประมาณ4 ชั่วโมงครับคลิปนี้ดูกันให้เบื่อไปเลย ล้อเล่น
4 ชั่วโมงนี่เราอัดไม่ไหวแล้วครับ เวียนหัวตาย
โอเคครับคลิปนี้มันนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย14 นาทีกว่า ผมยังไม่ยอมแพ้กับการทำคลิปนี้ ผมยังไม่ยอมครับ ผมจะทำสวนน้ำให้ได้ครับ แม่
แครอทจะโตแล้ว
แล้วดูแมงมุมสิครับ <laughs>
ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็
เสียงอะไรก็ขอประทานโทษ
ขอโทษนะเสียงแม่เองครับ
แมงมุมมาอยู่ที่ แจ้
เอาค่าดิ ไม่ได้หรอก
เอาครับ
โอ๊ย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 
ตอนนี้คุณทีลุยอ้าวตายไปแล้ว
เนี่ย
ตายไปแล้วครับแมงมุมนะครับร้องเพลงเป็นไหมครับแมงมุม
แมงมุมลายตัวนั้น
<laughs> แมงมุมลายตัวนั้นแล้วไงต่อครับ
ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
<laughs> ไม่เบาครับ เงียบ
ทำอะไรอ่ะ
สไลเดอร์ไง เป็นไร
มีเอาไข่กันด้วยอ่ะ
เอาไข่
ไม่ใช่อย่าคิดนะครับ สุ่มแจ้ดีกว่า
สุ่มแจ้เลยผู้โชคดี
ตกโอ้ไม่เกิด
ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมจะลงยังไง
กระโดดลงมาเลยไม่ต้องกลัวโอ้โห ระดับไม้อะไร
กระจอก
อ้าว
โดดลงมาเลยใช่ไหม
นี่เราก็มาทำธนูได้แล้วอะครับ อันนี้เราก็มาทำธนูได้แล้ว
เสียงคุณจะเบาถ้าคุณอยู่ไกลๆ
ครับ
ที่บอกรายการคุณผมไม่เครียด ใช่ไหม แล้วก็มีเสียงทีวีด้วย อย่างนี้ครับ <laughs> เสียงทีวี มันเป็นละครผี
ครับ
ประมาณนั้น ใช่ไหม
นั่นเลยใช่ใช่ใช่
ใช่เลยไหมฮะมันเป็นผี
ใช่เลยใช่ใช่ใช่เอาซะเฮ้ย
ออกชักจะให้เลย
ผมจะไปตกปลาด้วยครับ ชิวๆครับชิวๆไม่รีบไม่รีบ
ชิวๆเหรอครับ ไม่รีบหรือคุณรีบ
ผมไม่รีบครับไม่รีบ
ผมว่า ต้องรีบไปนอน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่รีบ รีบไปนอน แค่นั้นแหละไปเถอะไป ไปนอนโอ้ยคุณไม่รอผมเลยอ่ะแล้วคุณมีธนูได้ไง
ผมค้าเปล่าเด็ก ผมสาขามาเพื่อ นี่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 
นี่ดูธนูดิสีแดงอ่ะ
นี่อ้าวผมคืนธนูให้ก็ได้
นี่ธนูสีฟ้าเมื่อกี้เป็นสีแดงได้ไงคอยดูนะ ไอ้ที่ไม่มีลูก <laughs> ไม่มีลูก
เฮ้ยอย่าโดหมดเอามาเขาเอาแค่
โอเค ไปนอนก่อนเถอะครับไปเถอะ
โอ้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  โอ้โห
โอ้ยโทษครับ
ผมทำที่นอนผม
<laughs> คุณ
มันยังไม่เช้าเลย
ผมนอน รับแขกที่รับแขก คุณไปนอนดิ โอ้ย คุณนอนดิคุณ นอนสักที เอ้ยเช้าแล้ว
แครอทจะโตยังเอ่ย
<laughs> หวงแต่แครอทนะ
เลยไม่ได้หรอกแครอทหายาก
ห่วงแต่แครอทอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บ เอาหินไปให้หมด
ไม่มี skeleton ให้ยิงบ้างเลยเหรอ
เราอันนี้ด้วยเราต้อง เอาไปขุดหินสักนิดนะ ขุดหินก่อนเพื่อเอาไปทำ ซานโตรินีเฮ้ยไม่ใช่ตั้งชื่อสวนน้ำว่าอะไรทีครับ
เออ
B and I เอ้ย B and T B and T
แล้วแต่
B and T Water Fantasy B and T Water Park
คุณเห็น creeper ตรงนี้ไหมครับจะเก็บ
อ้าวที่ขุดพัง
เนี่ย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 
ผมไม่เห็นนะผมเห็นแต่ชื่อคุณไม่ผมไม่เห็นคลิปปง creeper อะไรเลย
อื ม อืม
ผมไม่เห็นคลิปปง creeper อะไรเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยระเบิดไม่ได้แอมหรอก
สร้างสวนน้ำต่อ คุณว่าจะสนุกไหม
ไม่หนุก
มันเตี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเอาสูงสูง สูงแบบสูง มันเอาสูงแบบสูงแบบสูง สูงแบบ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 สูง สูงแล้วก็สูงแล้วก็สูงสูงเลยเอาให้มันสูงสูงให้สุดไปเลย
ผมก็เป็น เพื่อนใบไม้
ฮะ ว่าไงนะ
ผมก็เป็นเพื่อนใบไม้อีกครับ
เป็นเพื่อน
ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกอะไรเป็น
เป็นเพื่อน
แล้วเมื่อกี้โง่เป็นเพื่อน โง่เป็นเพื่อนหมายความว่า
ไม่ได้พูดเลย
<laughs> โง่เป็นเพื่อน โง่เป็นเพื่อนใบไม้ ผมจะฆ่าตัวตายแล้วอ่ะ ผมจะฆ่าตัวตายแล้วนะ
อย่า ไม่ไม่ไม่
เจ้า
อย่าฆ่ากัน
<laughs> ทีฆ่าทำไม
เอาเหรอ โทษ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 
ทีอันนี้เลย
เนี่ยวางน้ำวางน้ำ
ทำสวนน้ำต่อเลย
วางน้ำ เอ๊บอ่ะ
เฮ้ยเละแล้วทีเดี๋ยวเละเปล่า
ไม่เลยหรอก
ทำให้หญ้ามันหายเหรอ
น้ำมันหดเอง
จะเปิดน้ำมันรอบๆเหรอ เดี๋ยว อย่าเพิ่งวาง
เอ้ยยังไม่วางน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยว
เออเออ
ลองวางน้ำดิหมายว่ามันไม่ใช่อ่ะมันต้อง มีอะไรอีกสักอันอ่ะ
ใช่มันต้องมีอะไรสูงๆค่ะ
เฮ้ยได้
เออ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 อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยังไม่ใช่ โอเคครับผมเหลือแค่บันไดแค่นั้นแหละ ไม่ต้องแล้วล่ะแค่นี้แหละเนาะ
ทางลงแบบว่าไม่ต้องใช้บันไดครับผมจะสาธิตการทำให้ดู
นี่ครับขึ้นทางนี้แหละครับเนาะ
ไม่ทำผมจะทำแบบว่าสาธิตการทำให้ดู
เย้
ต้องทำแบบนี้ครับ
มันหนุกเหรอฮะ
ไม่หนุก
เนี่ยมาเคยเข้าเซิร์ฟหนึ่งอ่ะเป็น map
นี่ต้องเทน้ำลงไปอย่างงี้
มันเป็น map ของใครไม่รู้เขาสร้างอะครับโอ้โหอันนั้นคนเดี๋ยว
ทางลง
อันนี้คือทางลง
ทางลงสุด
เดี๋ยวไม่ใช่ทางลงมันต้องเป็นสไลเดอร์ไม่ใช่เหรออันที่เราทำอันนั้นทางลงไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ เอาทางขึ้น
ไม่เป็นไรหรอก ทำอย่างนี้ด้วยก็ได้ อันนี้ทั้งขึ้นทั้งลง
มันจะไหลมาที่บ้านไหมครับ
ไม่หรอก เราเรียกว่าเราต้องปิดนะครับ ปิดตรงนี้นะฮะปิดตรงนี้ปิดตรงนี้นะฮะ โอ๊ยกดปิดครับปิดผิดครับปิดผิด
คลิปยาวเท่าไหร่ละ
คลิปยาวเท่าไหร่เหรอครับ คลิปมันหาย เราเล่น22ครับ
โอ้ยเกือบตาย
โอเคเอาน้ำหายไปไหนอะ
ฮะ
น้ำหายไปไหนอะ วางน้ำสิคุณ
หนึ่งครับ
วางน้ำ นาวานาวาน
นาวันนานาวันนาวัน
นาวันนา
ไม่ใช่
อ้าว ลองดิ
ไม่
ทำไมเหรอ
ผมอายอาย
อายคลิปนี้จบไหม
ฮะ ก็น่าจะจบแล้วมั้ง
ก็น่าจะจบกันเถอะไปปิดรายการกัน โอเคครับ มาปิดที่เดิมเปิดที่เดิมก็ต้องปิดที่เดิม
เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าจะแบบว่า
เดี๋ยว
ไปเปิดบนระเบียงบ้านข้างบนนู่นนะครับ
คลิป โอเคครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้คุณทีที่ Channel ไม่มี นะครับไม่มีครับไม่มี
ผมไม่มีผมไม่ทำครับ
นะครับก็ทีก็อยู่ใน RV เนาะ
ครับ
นะครับก็ ลองเดานะครับเม้นเลยครับลองเดาว่าทีจะหล่อหรือไม่หล่อครับ ลองเดาครับ คลิปนี้บายครับเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
บ๊ายบาย
ทำอะไรเนี่ยอย่าลืมนะครับ
เกือบ
เกมมีขายแต่สุขภาพไม่มีขายอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยครับบายครับ
บาย